สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ลุงโด้กับป้าเอ้ ลงเวรแล้วนะเจ้าสี่โมงตอนนี้ห้าโมงแล้วเจ้าห้าโมงกว่าละ เลยมาลอง จอมป่าที่น้ำคลองนะเจ้า คลองชลประทานเนาะ อันนี้เป็นตี้เปิ้นแต่งไอ ตี้เปิ้นฮ้องว่าอย่างคะลุง กั้นน้ำคล้ายๆฝายกั้นน้ำใหม่นะเจ้า
ประตูน้ำ
ตรงแถวแถวบ้านหน้าหมู่บ้านอิงดอยนี่นะเจ้า เอาไส้เดือนมานะเจ้า เดี๋ยวมาลองลุ้นกันว่าจะมีตั๋วก่อนนะเจ้า เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะเจ้าคุณผู้ชม ลงเบ็ดเสร็จแล้วเจ้าคุณผู้ชม ฝนมาแล้วเจ้า มืดตึกเลย โอ้ยจะมีวันที่เฮาบ่โดนฝนก็หาคุณผู้ชม ยังบ่ได้ป่าสักตัวเจ้านะเจ้ากำลังลงเบ็ด มาแล้วเจ้าฝน โอ้ยจะไปมาถึงนี่เนอะร้อง อุ้ย มีตั๋วอยู่นะเจ้าคุณผู้ชม กินของลุงไปแล้วเจ้าไส้เดือน ลุงใส่ทั้งตั๋วเลยบ่ต้องตัดไส้เดือนมีเยอะแยะ ป่ายังมาฮูนะเจ้า เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะ นี่มาแล้วเจ้าคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ย หลุดไปแล้ว
ปลานิลปลานิล
ปลานิลตัว
โอ้โหเลย
หลุดไปแล้วเจ้าคุณผู้ชม ฝนก็มาแล้วเจ้าฝนตกแล้วอุ้ยเสียดาย
เลย
อุ้ยแต่อย่างน้อยเราก็ฮู้แล้วว่ามีปลานิลนะลุงเนาะ
เออ
อ๋อเฮามาเช็คหมายเจ้าเฮามาเช็คหมาย เฮาฮู้แล้วว่ามีปลานิลเจ้า โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหยุดนะเจ้าคุณผู้ชม เดี๋ยวมาแก้ตั๋วให้คุณผู้ชมเนาะ วันนี้ฝนก็มานี่ นี่นะเจ้าแต่มันปัดไปตรงปูนนะเจ้ามันปัดไปตรงปูนเนาะแต่ว่ามันก็มีปล่อยๆมาอยู่เจ้า เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อแห่งสักกรรมเนาะ มันวัดลุดวัดลุดหลายรอบแล้วนะเจ้าแต่ว่า รอบเนี้ยติด แต่ลุงวัดบะแหงนะเจ้า น่าจะเกาะปากน้อยเดียว เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเจ้าคุณผู้ชม มหูจะปิกมากินก่อนเนาะหรือมีตัวอื่นก่อนนะเจ้า คุณผู้ชมเจ้า จากเอาตัวใหญ่ตะกี้ลุด ไอตัวน้อยมาแทน ฝนก็ตกเจ้า นี่ฝนตกแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะเจ้าแหมสักกำเนาะถ้ามันตกเยอะๆเราก็จะไปอยู่แล้วเนาะลุงเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันหยุดค่อยมาเจ้า ปล่อยไปก่อนบอ
ปล่อยมาแล้ว
ปล่อยไปก่อนเนาะ ให้มันใหญ่ก่อนเจ้า โอเคค่ะ คุณผู้ชมเจ้า <laughs> เปียกฝนจนได้เจ้า ห้ามฝนแหมแล้วเจ้า <laughs> ลุงเป็นได้รุดตะกี้
เสียดายครับ
เสียดายเจ้า อืมตัวใหญ่ขนาดก้อยมาใหม่เนาะ เดี๋ยวรอฝนหยุดมาลุ้นกันแหมกำเจ้าดูฝนจะหยุดก่อน คุณผู้ชมเจ้ามาแหมตวงแล้ว ปลาแกดขี้หมูเจ้า นี่ เรามาลุ้นปลาใหญ่ต่อนะเจ้า คุณผู้ชม อันนี้มาเอาเนาะ ปล่อยนะเจ้า มาโชว์ตัวละ ปล่อย นี่ น่าฮักเลยเจ้า คุณผู้ชมเจ้ามาเห็นตวงแล้ว
โอ้ย
ปลาขาวเจ้า หมอกทอดได้เยอะนะนะเจ้า แต่วันนี้เราจะบ่เอาสักตัวนะเจ้า นอกจากจะได้ปลาใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราก็มาจอมใหม่เจ้า อันนี้ปล่อยก่อนนะเจ้า ตอนนี้ทุ่มกึ่ง ทุ่มจะกึ่งแล้วนะเจ้า เดี๋ยวสักสองทุ่มเราก็จะปิกแล้วเนาะลุงเนาะ อุ้ย รถล้มเจ้า มันถ้าจะล้มขี้เป๊ะ ตกใจหมดเลยเจ้า ดังขล่มเลย ฝนมันตกนะเจ้าดินมันถ้าจะล่ม พอในกล้องอี้มันดูสว่างนะเจ้า แต่ที่จริงมันมืดแล้วนะเจ้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ป่าเห็นก่อนเนาะ เดี๋ยวสักสองทุ่มก็จะกลับแล้วเจ้า นะ เปิ้นเปิดไฟแล้วเจ้า สวยอยู่นะเจ้าตรงนี้ คุณผู้ชมเจ้า จะปิกแล้วเจ้า สองทุ่มแล้วเนาะ วันนี้ลุงโด้กับป้าเอขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า ได้ปลาหลายตัวอยู่นะเจ้า แต่เป็นปลานิลน้อย ปลาขาว แล้วก็ปลาแกดนะเจ้า ปลาแกดได้ตัวเดียว ปลานิลน้อยได้สี่ห้าหกตัวอยู่นะเจ้า แล้วก็ปลาขาวได้สองตัวเนาะ ฝนตกตัว ไว้เฮามาแก้ตัววันหยุดนะเจ้า วันนี้ลุงโด้กับป้าเอขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า
ป่าที่ปล่อยมันก็ ครับผม
สวัสดีเจ้า
เปียกหมดแล้ว
<laughs> ป่าเฮาปล่อยไปหมดแล้วนะเจ้า บ่เอาสักตัวเนาะวันนี้ เสียดายตัวใหญ่นะเจ้า สุมาคุณผู้ชมตัวป้าเอก็กระโดดหยิ่งหยิ่งหยิ่งนะเจ้า หมอหูกล้องมันสั่นก่อนเนาะตอนนั้น โอเคเจ้า วันนี้ลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า